เมื่ออายุมากขึ้น เขาก็เรียกว่าคนแก่ เมื่ออายุยังไม่มากเขาก็เรียกว่าคนหนุ่มคนสาว ในโลกนี้ก็เป็นอย่างนั้น คนแก่ก็จะต้องตายไป คนหนุ่มคนสาวก็ต้องมาแทน โลกก็เป็นโลก ประเทศก็เป็นประเทศ เพราะเหตุที่ว่า มีมนุษย์ สืบต่อกันมา แต่ว่าการสืบต่อนั้น จะสืบต่อด้วย บุญหรือสืบต่อด้วยบาป อยู่ที่ตัวของบุคคล ตัวของบุคคลนั้น สายแส หาทางไม่ดี บาปก็เกิดขึ้นแก่ตน บาปเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้เป็นผลดีต่อผู้นั้น เขาก็จะต้องรับกรรม บาปนิดเดียว ถ้าติดตัวไป เราก็ต้องเสวยกรรมแน่นอน มีพระองค์หนึ่ง ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เดินไปในทุ่งนา ไปเหยียบเขียดตาย ท่านก็ไม่ได้เจตนาเพราะท่านมองไม่เห็น เขียดตัวมันเล็ก ต่อมานี่ พระองค์นั้นก็สิ้นชีวิต แล้วท่านก็มาบวชเป็นพระอีก แล้วไอ้เขียดตัวนั้นมันก็เกิดมาเป็นนายพราน มีอยู่วันหนึ่ง นายพรานก็จะไปเยี่ยมบ้าน พระท่านก็จะไปเยี่ยมบ้าน แล้วก็เดินไปในทาง เดียวกัน ทีนี้ ทางฝ่าย พระท่านก็รีบเดินเร็ว ท่านเห็นคนถือหอกตามท่านมา ท่านก็ตกใจ นึกว่า ไอ้ตาพรานคนนี้ มันจะมาฆ่าเรา พระท่านก็รีบเดินเร็ว ทีนี้ทางฝ่ายนายพรานก็ คิดว่า เราจะต้องตามพระให้ทันเพราะปลอดภัยดี ก็รีบเดินเร็วต่างคนต่างเร็วด้วยกัน ทีนี้พระเนี่ย ท่านเห็นว่า จวนตัวแล้วท่านก็เลยหลบเข้าพุ่มไม้ ก็ขณะเดียวกันในพรานก็มาคิดในใจว่า พระท่านคงจะกลัวหอกเรานี่เอง ท่านก็เลยซัดเข้าไปในป่าซัดทิ้ง แต่ที่ไหนได้ ไปถูกพระองค์นั้นตาย เขาว่ากรรมเนี่ยมันต้องสนองกรรม ไม่ใช่ว่า เราทำบาปแล้ว แล้วเราก็แล้วกัน ทำบุญก็เหมือนกัน เมื่อเราทำบุญแล้วบุญไม่ได้ไปเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์แก่ใคร มีแต่จะช่วย บุคคล ให้พ้นทุกข์ได้เพราะอาศัยบุญบารมี เพราะฉะนั้นคนเราเกิดขึ้นมา แข่งขัน กันนะเพราะร่างกายพอแข่งขันได้ แต่ว่าจะมาแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น บุญ เมื่อทำแล้ว แม้แต่จะนิดเดียว ก็ยังถือว่าเป็นบุญ เหมือนกันกับเพชรเหมือนกันกับทอง มันนิดเดียวเม็ดนิดเดียว แต่มันราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คุณค่าของบุญก็เช่นเดียวกัน เพราะจะต้องตามส่งเราไป สู่สุคติ โลกสวรรค์ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็บริสุทธิ์ เขาว่า มีเทวดาองค์หนึ่ง เขา สร้างบุญตั้งแต่เป็นมนุษย์ แต่ว่าสร้างไม่มากเท่าไหร่ เขาก็ไปเกิดในชั้นเทวดา เทวดาเนี่ย เขาจะมีเวลาไปเที่ยวเยอะกว่าคน เพราะว่ามีเวลาว่าง วันนั้นพวกหมู่เทพ เขาก็ไปเที่ยวชม อุทยานดอกไม้ ในขณะที่ เทวดาทั้งหลาย ได้ชมดอกไม้อยู่นั้นมีคนหนึ่ง หมดบุญ เทวดาหมดบุญนี่ก็คือตาย ตายของเทวดาไม่ใช่ว่าตายแล้วเอาไปเผา ตายแล้วก็ไปจุติจิตใจ ร่างกายก็สูญไป ร่างกายของเทวดาองค์นั้นก็ได้มาเกิด ในมนุษย์ ในเมืองมนุษย์ มาเกิดเมืองมนุษย์ก็ไปเกิดในตระกูลที่ฆ่าเนื้อเบื่อปลา นางก็ไม่ทำ ทำยังไงก็ไม่ทำ จะอดหรือจะอะไรก็ไม่ฆ่าเนื้อเบื่อปลารักษาศีลห้า เธอก็อายุ50เธอก็เลยตาย ตายแล้วก็ไปเกิดในชั้นเทพ พวกเทวดาน่ะ <coughs> มาเที่ยวสวนอุทยาน ยังไม่หมดวัน ไอ้ทางนี้มาเกิด50 ปีแล้ว แล้วก็ตายไป แล้วก็ไปเกิดที่เดิม คือไปอยู่ในสวรรค์ที่เดิม แล้วก็เพื่อนเขาว่าเฮ้ย เมื่อกี้นี่แกไปไหน ก็ไปเกิดเมืองมนุษย์ เกิดเมืองมนุษย์แล้วทำไมมันมาเร็วนักล่ะ โอ้ยมนุษย์นี่มันอายุสั้น100 ปีมันก็เท่ากับวันเดียวของชั้นเทวดา เพราะฉะนั้นเทวดายังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้กลับปราสาท ไอ้ทางนี้ตายไปชาติหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย โอกาสที่ เราจะได้สร้างความดีนั้นมีเยอะ ความดีนั้น มีทั้งศีล มีทั้งให้ทาน มีทั้งภาวนา ทั้งสามประการนี้ เป็นหนทางให้เกิดบุญขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่ยาก เพียงแต่ว่าเรามีศรัทธา บุญก็เกิดขึ้นมาแล้วแก่เรา ด้วยเหตุดังกล่าว พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อย่าประมาทเลย อย่าประมาทจริงๆ เพราะประมาทเข้าไปแล้วเนี่ย เราอาจจะทำบาปลงไป อย่าประมาทโดยเด็ดขาด เพราะว่า นรก ไม่ใช่ว่า จะรับแต่ <coughs> คนธรรมดา ไม่ว่าคนจะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหน ร่ำรวยแค่ไหน หรือจะเป็นพระภิกษุสามเณร หรือจะเป็น คนธรรมดา เมื่อถึงคราวที่สร้างบาปให้แก่ตนแล้ว มันก็ต้องไปนรกอยู่ดีๆ <coughs> นรกนั้นก็ ไม่ใช่ไปสบาย ไปแล้วก็มีความทุกข์ เขาจะทรมานเรา ทรมานเราอย่างยิ่ง แต่ทรมานเขาเรียกว่าทรมานอธิสมานกาย กายของหยาบนี่มันตายแล้ว มันเหลือแต่กายละเอียด คนเรานั้นมันมีกายอยู่สองกาย กายทิพย์ แล้วก็กายหยาบ กายหยาบก็คือ ร่างกายเราเนี่ย กายทิพย์ก็คืออาทิสมานกาย ที่มันมีอาศัยอยู่ในร่างกายของเรา อย่างนี้ อาทิสมานกายก็ รู้สึกเจ็บรู้สึก ไม่สบายรู้สึกมีความสุขความทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไปตกนรกมันสบาย เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ให้เลิกเสียเถิด ในสิ่งที่ไม่ดีละเสีย มันละออกไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเกิดความเบากายเบาใจขึ้น เพราะฉะนั้น เนื่องในวาระโอกาส วันนี้ เป็นวันที่ หลวงพ่อลืมตาดูโลก เห็น เป็นเวลา 7:49 นาที แล้วก็ได้มาสร้างความดี หลวงพ่อก็ ดีใจ ที่ว่าชีวิตของเรา ไม่ได้ไปทำความชั่วที่ไหน สร้างแต่ความดีให้แก่พระพุทธศาสนา สร้างแต่ความดีมีเมตตาให้แก่ทุกคน แม้ว่า เราจะต้องลำบากด้วยการนั่งสมาธิภาวนาในป่าในดง ทุกทรมานอยู่ก็ไม่ได้สะทกสะท้าน อาจารย์พาไปไหนก็ไปด้วย อาจารย์พาอดข้าวก็อดด้วย อาจารย์พาขึ้นเหวลง ภูเขาก็ไปด้วย ไปในทุกหนทุกแห่ง ทั้งนี้เพื่อจะแสวงหาโมกขธรรม คือทำเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย แม้ว่าจะลำบากแค่ไหน ก็ จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นมา ซึ่งคุณธรรมให้ได้ เมื่อคุณธรรมเกิดขึ้นแก่ตัวเราแล้ว เราก็ไม่ได้หวงไว้แต่เฉพาะตัวเราเท่านั้น จำแนกธรรมะเหล่านี้ออกไป ให้แก่หมู่ชนทั้งหลาย ถ้า หลวงพ่อ ไม่มาสร้างวัดธรรมมงคล หลวงพ่อก็คงจะไม่ได้มาเจอท่านทั้งหลายที่ล้อมอยู่ในที่นี้ ก็คงจะอยู่ในป่าในดงไปตาม ฐานะของพระ ที่ปฏิบัติกรรมฐาน แต่ว่า อะไรจะไม่เป็นสิ่งบันดาลหลวงพ่อก็รู้ไม่ได้ ให้หลวงพ่อเนี่ย ขึ้นรถเมล์ขาว แต่ก่อนนั้นมันมีรถเมล์ขาววิ่งผ่านไปถนนสุขุมวิทเนี่ย แล้วก็พักอยู่ที่วัดบรมนิวาส พักอยู่วัดบรมนิวาสก็รำคาญคนอยู่ป่าแล้วไปอยู่ในวัดที่บ้านมันก็รำคาญ รำคาญอะไรยิ่งอะไรมากรำคาญว่ากุฏิที่หลวงพ่อมันไม่มีส้วม ทีนี้วันหนึ่ง หลวงพ่อก็ ท้องเสีย ไปขอส้วมเขา เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็มันจะออกแล้วว่างั้น เขาก็ไม่ได้อีก เขาไม่เปิดกุญแจเราก็เข้าไม่ได้ หลวงพ่อก็รีบวิ่งเข้าไปใต้ถุน ปล่อยที่ใต้ถุนซะ อย่างเนี้ย เราก็เลยมาคิดว่าโอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้ ก็เลยขึ้นรถเมล์ขาว รถเมล์ขาวก็เอากลดมาขึ้นรถเมล์ขาวเรื่อยมาก็ไม่เห็นป่าตรงนี้เอ๊ะตรงนี้เป็นป่าดี ลงจากรถเมล์ขาวแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยบุกป่าเข้ามาที่นี่ แล้วก็มาปักกลด พอมาปักกลดแล้ว โยมเถาโยมบุญมาที่เขาเป็นเจ้าของที่ เขาก็มาบอกว่าหลวงพ่อ ฉันจะถวายที่ตรงนี้ให้สร้างวัด หลวงพ่อจะเอาไหม หลวงพ่อก็บอกว่า หลวงพ่อเป็นพระป่าไม่อยากมาอยู่ที่นี่หรอก แต่ว่าโยมถวายก็รับไว้ก่อน หลวงพ่อก็เลย บอกว่ายังไม่แน่นอน เมื่อยังไม่แน่นอนก็จึงได้ อธิษฐานว่า เราจะอยู่ที่นี่แล้วจะได้ประโยชน์อะไร กลางคืนมาก็เลยฝัน บอกว่า หลวงพ่อเนี่ยเดินเท้าไปในถนนสุขุมวิท เดินเท้าแล้วก็มันมีบ้านแห่งหนึ่งที่เขาขายของชำบ้านแห่งนั้นมีอยู่หลังเดียวสำหรับว่าขายของ แล้วก็จะมีไม่ใช่มีหมาดุแต่ว่ามีหมูดุ หมูนั่นน่ะกัดคนมาหลายคนแล้ว กัดคนตายมาหลายคนแล้วหลวงพ่อก็ไม่รู้ หลวงพ่อก็แวะไปเดินไปเฉยๆพอเดินไปเฉยๆหมูมันก็มาออกมาจริงๆอ้าว หลวงพ่อว่าเฮ้ย แกจะทำไมหมูมันก็บอกว่าต้องเอาให้ตาย มันเข้ามาประชิดตัวแล้วหลวงพ่อก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า อ้าวแกมาก็มา พอมันถึงใกล้ตัวแล้วหลวงพ่อก็เลยเตะเลย หมูหงายท้องเลยตายจ้อย เจ้าของที่ก็โมโหใหญ่ก็ว่าหมูตัวนี้มันเป็นหมูเฝ้าบ้าน ราคาแพง ท่านต้องใช้ หลวงพ่อก็บอกว่าใช้ก็ใช้แต่หลวงพ่อไม่มีสตังค์จะใช้อ่ะ ไม่มีสตังค์ก็จับเข้าคุกครัว หลวงพ่อก็บอกว่าเอาไปก็ไปไปศาลกัน ทีนี้ ตอนนั้นเขาไปรถกันเขามีรถวิ่งไปศาล หลวงพ่อก็ต้องเดินไปศาล ในระหว่างทางน่ะ หลวงพ่อก็ขึ้นไปกระต๊อบเล็กๆหลังหนึ่ง ไปเดี๋ยวเดียวเท่านั้นก็ได้ยินเสียงเสือ เสือมันงอ เงา มันร้องอย่างเงี้ย หลวงพ่อก็ตกใจนึกว่าจะกระโดดหนีแล้วจะกระโดดหนีจากกระท่อมมันป้องกันเสือไม่ได้ ทีนี้ก็มีเสียงแว่วมาที่หูหลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อไม่ต้องหนี ถ้ามันมาแล้วเขกหัวเลย แล้วมันจะรับใช้หลวงพ่อเอง หลวงพ่อก็เลยใจดีสู้เสือมันกระโดดมาจริงๆ กระโดดมาหลวงพ่อก็มาเงกแขกหัวมันลงไป มันก็อ้าปากจะกัดแต่มันก็ไม่กัด พอเขกหัวที่สองมันก็อ้าปากขึ้น พอเขกที่สามมันพูดได้ บอกว่าท่านจะใช้อะไรผมใช้เหอะนั่น ก็เลยหลวงพ่อก็เลยบอกว่าดีเหมือนกัน แกพาเราไปศาลหน่อย ก็เลยมันบอกว่าให้ขี่มันไป มันก็ขี่แต่มันไม่วิ่งสี่ขานะมาวิ่งสองขา มันเอาสองขาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย จับขาหลวงพ่อไว้ แล้วมันก็วิ่ง เสือมันก็วิ่ง ว่าหลวงพ่อคิดว่าดีเหมือนกัน ดูซิว่าผู้พิพากษาจะ มา ตัดสิน เสือคงจะต้องกลัวเสือ วิ่งไปพอที่นี้วิ่งไปแล้วเนี่ย ก็ไปถึง <coughs> กลางทุ่งนา ไม่มีอะไรมีต้นไม้ต้นเดียว แล้วต้นไม้นั่นมัน <coughs> เกิดอะไรขึ้นไม่รู้พูดได้ บอกว่าท่านมาทางนี้มาทางนี้เราเอ๊ะต้นไม้ต้นนี้มันไม่มีคนเนี่ยมันพูดได้ยังไง บอกว่าเสือแวะดูหน่อย เสือก็เลยพาแวะไป ต้นไม้ ต้นนั้น มันก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อต้องการอะไรมันจะให้หมดเลยว่างั้น หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่ต้องการอะไรหลวงพ่อมีบาตรใบเดียวหลวงพ่อก็อยู่เป็นชีวิตได้แล้ว ต้นไม้ก็ไม่ยอม ยังไงยังไง ผมก็จะต้องให้ท่านแล้ว มันก็เลยยื่นกิ่งไม้เนี่ยมันเหมือนแขนคนเนี่ย มันยื่นเป็นต้นกล้วยไม้เหมือนกระถางกล้วยไม้เนี่ย พอยื่นมาใส่มือ แล้วมันก็เลยไหลเข้ามาในตัวของหลวงพ่อเข้าไปนะข้างใน เอาออกไม่ได้แล้วมันก็อยู่ในตัว บอกว่าท่านอยากได้อะไรท่านนึกเอาก็แล้วกัน หลวงพ่อก็ว่าก็ดีเหมือนกัน แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าเสือเฮ้ย เวลามันจะไม่ทันแล้วนะรีบไปศาลเร็วๆหน่อย เสือมันก็โกยวิ่งใหญ่เลย บอกก็ยังไม่ถึง บอกว่าเสือก็ขอพัก ว่า พักเหนื่อยหน่อย พอดี พอพักขึ้น มองไปรอบตัวอ้าว เสือกลายเป็นพระมหาเถระไปแล้ว แล้วก็มีเณรอีกองค์หนึ่ง เณรตัวเล็ก แต่ว่าเณรได้สำเร็จแล้ว มีเณรองค์หนึ่ง ว่าเณรองค์นั้นก็กลายเป็นพระมหาเถระ มหาเถระทั้งสององค์นั่งอยู่สองฝากข้าง หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มันก็เวียนเวียนเวียนไปหลวงพ่อเหมือนกันครับ สำเร็จอะไรอยู่ที่นั่น แล้วก็ รู้สึกตัวตื่น พอตื่นขึ้น โยมเถาโยมมาเข้ามาพอดี โยมรับแล้วว่างั้น เอารับแล้ว ก็เลยเป็นวัดธรรมมงคล นี่คือต้นเหตุ <coughs> แล้วก็ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น หลวงพ่อได้ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ให้คนมาสมาธิกันในเวลานี้ แล้ววิชาที่มาเรียนสถาบันภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ คือครูสมาธิ เวลานี้มีคนมาเรียนจำนวนหมื่น และทุกคนได้รับผล อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ ที่หลวงพ่อได้ทำงานสำเร็จ เนื่องจากว่า เมื่อตอนอายุ15หรือ14อะไรตอนนั้น หลวงพ่อได้เป็นโรคอัมพาต อัมพาตก็เป็นอัมพาตหมดตัวไม่ใช่ว่าเป็นซีกเดียว หมดความหวังในร่างกาย ก็อธิษฐานว่าถ้าใครมารักษาข้าพเจ้าให้หาย จากโรคอัมพาต ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธ ศาสนาทั้งหมด7 วันเท่านั้นน่ะตาพระขาวก็ขึ้นมาที่บ้าน แล้วมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงน่ะ มาถามว่าหนูเนี่ยอธิษฐาน จะช่วยชาวโลกให้มีความสุขด้วยสมาธิจริงไหม บอกว่าจริง ถ้าหากว่าอย่างนั้นแล้วก็สัญญาก็ ลุงจะรักษาให้ เขาก็เป่าพวดพวด3 ทีเท่านั้น รุ่งเช้าขึ้นมาหลวงพ่อวิ่งปลอ โอ้ยอุตส่าห์รักษาเกือบตายไม่สำเร็จ ตาพระขาวมาเป่า3 ทีสำเร็จทีนี้ เมื่อหลวงพ่อสัญญา ว่าจะต้อง ช่วยมนุษย์ให้มีความสุข ด้วยการทำสมาธิ จะอย่างไรก็ตาม หลวงพ่อก็ได้ไปศึกษา ความรู้จากพระอาจารย์กงมาเจรปุญโญ และจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ความรู้มา ก็เอาความรู้มาเทใส่ไว้ที่นี่ ญาติโยมทั้งหลายพากันมาเรียน โอ้ จนกระทั่งมาถึงไฮคลาส เป็นพญาราชสีห์หลวงพ่อตั้งเป็นกลุ่มพญาราชสีห์ เพราะว่า high class เนี่ย มันก็ high class จริงๆเนื่องจากว่า ได้อธิบายธรรมะต่างๆให้ ผู้ที่มาปฏิบัติสมาธิ หายความเคลือบแคลงสงสัย ก็เป็นอันว่า หลวงพ่อได้สร้างวัดธรรมมงคลมา ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง ขอให้ ทุกท่าน ที่มาที่นี่อนุโมทนาบุญด้วยกับหลวงพ่อด้วยสาธุ
สาธุ สาธุ
สวั
อนุโมทามิ
สดี